รายการนี้เหมาะกับเก้งกวางทุกเพศทุกวัย ตุ๊ดเด็กควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำ Beauty Beauty วิกนำเข้าจากเกาหลี เส้นไหมดีทนความร้อนได้ 180 องศา มีทุกแบบทุกสไตล์ให้คุณเลือกหา สนใจติดต่อได้ที่ 0918238653 การณพัฒน์สาวสองล่าง สาขาเกาะสมุยยินดีรับใช้ท่านค่ะ สนใจอย่าลืมแวะมานะคะที่ Beauty Beauty วิกนำเข้าเกาหลี ผลิตภัณฑ์ Beauty Beauty น้องฝนครีม จัดจำหน่ายชุดครีมหน้าใส ครีมหน้าเด้ง ชุดคลอโรฟิล ครีมพอกหน้า และยังมีสบู่โคจิ สบู่โคจิเพียงท่านฟอกทิ้งไว้เพียง 3-5 นาที ผิวของท่านจะขาวดุจใยไหม และตอนนี้สินค้ามาใหม่กับครีมกลางวัน ครีมกลางคืนโกจิ และครีมไข่มุก ต้องน้องฝนครีม Beauty Beauty ฝนครีม จัดจำหน่ายครีมหน้าใส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะการค่ะ
แคมเบลค่ะ กลับมาเจอกับรายการ
The Star Show ค่ะ
กลับมาแล้วนะคะ วันนี้ก็อาจจะเหนื่อยนิดนิดนิดมีเพลียหน่อยๆเพราะว่าวันนี้ไปทำธุระด้านนอกมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้เราก็มีข่าวประชาสัมพันธ์เลย มาถึงก็ประชาสัมพันธ์เลยพรุ่งนี้นะคะ ชาวใต้ของเรานะคะ 14 จังหวัดนะคะ จะทำการซ้อมปฏิบัติการ ดับไฟหนึ่งดวง
แอร์หนึ่งตัว
นะคะ หรือว่าของใช้ในบ้านนะคะที่ไม่ได้ใช้แล้วก็ควรจะดับนะคะตั้งแต่เวลา
ค่ะ
18:30 น.จนถึง 22:30 น.นะคะ
ค่ะ
เขาก็เลยส่งSOS มาให้นะคะสำหรับชาว
14 จังหวัดชาวภาคใต้ค่ะ
ภาคใต้ของเรานะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นเดือนกรกฎาคมเคยเป็นคนพูดเอาไว้ว่าเขาจะมีการดับไฟทุกจังหวัดหรือทุกอำเภออะไรเงี้ยผัดกันหมุนเวียนกันไป นะคะ ก็เตรียมตัวหรือว่าเตรียมมือรับสภาพ เพราะว่าเชื้อเพลิงของเราเนี่ยตอนนี้มันใกล้ร่อยหรอแล้ว
คือมันไม่ได้ร่อยหรอค่ะคุณแคมเบลตามที่ออกเป็นข่าวคือเขากำลังจะเปลี่ยนแท่นขุดเจาะแท่นใหม่
ใช
ซึ่งแท่น่เก่าเนี่ยพลังงานได้หมดลงไป ก็จะต้องทำการย้ายแท่นจากแท่นเดิมเนี่ยเพื่อไปสู่แท่นใหม่
ค่ะ
ทีนี้การที่ต้องย้ายไปสู่แท่นใหม่เนี่ยมันก็จะทำให้
มันก็จะมีติดๆขัดๆกันบ้าง
ใช่ ไฟก๊าซที่สำรองอยู่เนี่ยมันก็ต้องตกหล่นลงไปก็คืออาจจะต้องแบบว่าประหยัดพลังงานเพิ่มเติมไปนิดนึง
ค่ะ
เพื่อให้เพียงพอได้ใช้กันทุกคนนะคะ
ค่ะแล้วก็อย่า ลืมเรื่องแหมชอบรัวลิ้นอย่าลืมแต่เรื่องตลอดตลอดเลย อย่าลืมอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เรานำเสนอทุกวันอยู่แล้วเรื่อง
เรื่องการกุศลนะคะจิตกุศลค่ะซึ่งสู่ตรงส่งตรงเข้าสู่วัดพระบาทน้ำพุนะคะก็อย่าลืมนะคะท่านผู้มีจิตศรัทธานะคะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่วันที่
วันดิฉันไม่ค่อยจำเลยนะคะจริงๆวันที่14 มิถุนายนนะคะจนถึงวันที่15มิถุนายนนี้ค่ะ
14วันที่14 มิถุนายนนี้ ค่ะ รถออกที่
รถออกที่อนุสาวรีย์ชัย
สมรภูมิของเรา
สมรภูมิ
นะคะเวลา
เวลา
8 นาฬิกา
8 นาฬิกา 8:30
ค่ะ 8:30 กลับมาที่
15 นาฬิกาค่ะ
ค่ะแล้วก็ใครที่มีเสื้อผ้าเก่าๆหรือว่ามี
ยารักษาโรคนะคะยาสามัญประจำบ้าน
ของใช้พวกอาหารข้าวสารอาหารแห้งก็เอามาทำบุญได้นะ
ของ ค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะขาดไม่ได้เลยนะคะที่ทางวัดต้องการมากนั่นก็คือแพมเพิร์สทั้งเด็กและผู้ใหญ่แล้วก็ผ้าห่อศพค่ะ
คือ ค่ะนะคะแล้วก็ไปทำบุญกันได้นะจ๊ะช่วงนี้ผ่านไปช่วงแรกนะคะก็ไม่มีอะไรมากมาย
ค่ะ
แล้วช่วงที่สองก็เป็นช่วงชมโชว์ของคุณการวันนี้คือคุณการมีอะไร
วันนี้เป็นโชว์เซอร์ไพรส์ค่ะ
เอาอีกแล้วอะไรเซอร์ไพรส์อย่างนี้อีกแล้ว
เป็นโชว์เซอร์ไพรส์ของเดอะสตาร์ของเรานี่แหละค่ะ ค่ะหลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของคุณแคมเบลค่ะวันนี้มาในเรื่อง
อุบอิบไว้ก่อนเดี๋ยวจะมาบอกทีหลังแล้วกันเนาะ
เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะค่ะ
เซอร์ไพรส์เหมือนกันเราไม่ยอมหรอก
แล้วก็ตามด้วยคลิปเป็นข่าวของการวันนี้ค่ะคลิปเป็นข่าวของการวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเวรกับกรรมค่ะแต่เป็นเรื่องเบาๆดูแลน่ารักน่ารักดูแล้วก็แบบว่าเอ๊ะจะสมน้ำหน้าดีหรือจะหัวเราะดีมันก็ได้หลากหลายแขนงนะคะแต่เดี๋ยวท่านผู้ชมดูคลิปแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ช่วงต่อไปเป็นช่วงของคุณแนนซี่นะคะกับช่วงคลังประวัติศาสตร์นะคะวันนี้จะมานำเสนอของเรื่อง
ช่วงคลังประวัติศาสตร์ค่ะ โครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราค่ะ
โครงการ ชาย ในตอนต่อไปนะจ๊ะแล้วก็ช่วงสุดท้าย
ค่ะ ช่วงสุดท้ายวันนี้นะคะก็ปกติแล้วจะเป็นช่วงแปะประสบการณ์นะคะก็อย่างที่การได้แนะนำท่านผู้ชมในเมื่อเทปที่แล้ว
ค่ะ
ว่าตอนนี้กำลังรอคอมเมนต์ของท่านผู้ชม ซึ่งจะส่งมาถึงพวกเราทั้ง3คนนะคะ ว่าท่านผู้ชมต้องการจะให้เราทำช่วงสุดท้ายนี้เป็นช่วงอะไร
ใช่
นะคะ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนยังพลาดโอกาสไปแล้วก็กรุณากลับไป replay ย้อนดูที่เทปที่
หรือว่าเทปนี้ก็ได้หรือเทปนี้ก็ได้
71 ค่ะ เทปที่71อีกครั้งหนึ่งนะคะท่านก็จะเข้าใจนะคะ ก็จะมี3ช่วงให้เลือกค่ะ คือ1ช่วง เทย อะไรนะคะ คุณคำเบล
เคยเที่ยวไทยเหรอ
ไม่ใช่เธอไปตั้งแต่คันรนลิขสิทธิ์ค่ะ
<laughs>
ก็เกี่ยวกับเรื่อง เล่าเรื่องผีประสบการณ์เห็นผีนะคะเคยเห็นผีค่ะ
อ่า เคยเห็นผีแต่สำหรับช่วงของแคมเบลนะคะก็จะแบบว่าเหมือนว่าอยากจะให้ไปดูรอบๆของเกาะสมุยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ช่วง
เราอยู่ในห้องส่งมานานไงเราก็อยากจะออกไปด้านนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีเวลาแต่ถ้าไม่มีเวลาก็คือจะ
ค่ะ
search ภาพของเกาะสมุยอะไรที่มันแบบว่าน่าสนใจแล้วก็มานำเสนอกัน
ก็คือช่วง พาทัวร์เกาะสมุยค่ะ
อ๋อก็จะมานำเสนอกัน
และก็ช่วงที่ 3อีกช่วงหนึ่งนะคะที่พี่แนนเสนอมาก็คือ
ความรัก
ช่วงความรักนะคะ เกี่ยวกับ happy love ความรัก
ครั้งแรกครั้งแรก
in love ค่ะ รักครั้งแรกของคุณเป็นเช่นไร
อ่า
นะคะ ก็3ช่วง3 step ด้วยกันนะคะผู้ชมเลือกมา1ช่วงนะคะ ซึ่งเราจะนำคอมเมนต์ของท่านผู้ชมนะคะ อันไหนที่คอมเมนต์เข้ามาเยอะที่สุด ช่วงนั้นก็จะได้ออกอากาศในเทปของเราในเทปต่อไปค่ะ
ค่ะนะคะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันแล้วก็ช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่นะคะกับผู้อุปถัมภ์รายการใจดีของเราแล้วก็จะกลับมาเจอกันได้นะคะ
ค่ะแล้วเดี๋ยว ในช่วงที่2ในช่วงชมโชว์ค่ะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์บิวตี้บิวตี้น้องฝนครีม จัดจำหน่ายชุดครีมหน้าใส ครีมหน้าเด้ง ชุดคลอโรฟิลครีมพอกหน้า และยังมีสบู่โคจิ สบู่โคจิเพียงท่านฟอกทิ้งไว้เพียง 3-5 นาทีผิวของท่านจะขาวดุจใยไหม และตอนนี้สินค้ามาใหม่กับครีมกลางวันครีมกลางคืนโคจิ และครีมไข่มุกต้องน้องฝนครีมบิวตี้บิวตี้ฝนครีม จัดจำหน่ายครีมหน้าใส ค่ะก็กลับมาแล้วนะคะกับช่วงที่2ของรายการ The Star Show ค่ะ
ค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงชมโชว์นะจ๊ะมาของ The Star Show ของเรานี่เองแต่คุณการไม่ยอมบอกว่าเป็นอะไรมันเซอร์ไพรส์ขนาดไหนไปชมกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะก็ผ่านพ้นกันไปค่ะกับโชว์นะคะ
ค่ะ
สุดเซอร์ไพรส์ของทีมงาน The Star Show นะคะ
ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากจะชมสดนะคะ ของรายการ The Star Show นะคะ เข้าไปที่ www.webcam.com นะคะ เราชมได้ 3 รอบเลย
รอบ สองทุ่มครึ่ง
ก็ สามทุ่มครึ่งแล้วก็
สี่ทุ่มครึ่งค่ะ
ค่ะ3รอบนี้ชมได้เลยนะคะ แต่อยากให้มาที่นี่มากกว่า เพราะว่า
แสงสีเสียงตะการตาเร้าใจอึกทึกคึกโครมแน่นอน
ถูกต้อง ตอนนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศรอบร้านใหม่แล้วด้วยนะคะ ก็อาจจะดูแบบว่าเหมือน
ธรรมชาตินิดนึงค่ะ
ธรรมชาตินะคะแต่ว่า
เพราะเราใช้วัสดุ ทำมาจากธรรมชาติโดยตรง
ไม้หมดเลยเป็นไม้หมดเลยนะ
ค่ะ
ก็เปลี่ยนรูปแบบกันใหม่นะจ๊ะแล้วก็เปลี่ยนโชว์ใหม่แต่กำลังทำเพลงอยู่ให้อดใจรอกันก่อนอ่ะช่วงนี้ก็พักเบรกกันสักครู่เดียวแล้วกลับมาชมช่วง
เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยค่ะ
จ้า
Beauty Beauty วิกนำเข้าจากเกาหลี เส้นไหมดีทนความร้อนได้ 180 องศา มีทุกแบบทุกสไตล์ให้คุณเลือกหา สนใจติดต่อได้ที่ 0918238653 การณภัสสาวสองล่าง สาขาเกาะสมุยยินดีรับใช้ท่านค่ะ สนใจอย่าลืมแวะมานะคะที่ Beauty Beauty วิกนำเข้าเกาหลี ช่วงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย สนับสนุนโดย Beauty Beauty วิกนำเข้าจากเกาหลี วิกดีคุณภาพไหมทนความร้อนได้ 180 องศา Beauty Beauty
กลับมาแล้วนะคะกับช่วงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ช่วงนี้ก็จะนำเสนอเรื่องธรรมชาติบำบัดนะคะ ธรรมชาติบำบัดไม่ต้องไปหาหมออะไรนะคะ ก็อันดับแรกก็คือกระเทียมนะคะ กระเทียมเดี๋ยวต้องมองใกล้ๆก่อนมองตามองไม่เห็นช่วยลด ความดันอุดตันของไขมันเส้นเลือดนะคะ แล้วก็ต่อไปด้วยก็เป็นต่อด้วยขิงนะคะ ขิงนี่คือมีฤทธิ์ช่วยให้กระชับ หรือหมุนเวียนเลือดได้ดีนะคะ แล้วก็พริกนะคะ ช่วยทำให้ เลือดหมุนเวียนแล้วก็สมดุลการช่วยอาการใจสั่นได้ด้วยพริกนะคะ หยุดการใจสั่นได้ด้วย ใบแปะก๊วยใบแปะก๊วยเป็นไงคุณการ
ใบแปะก๊วยก็คือ
ใบแฉกๆมะ
มันจะเหมือนใบ ถ้าท่านผู้ชมคิด
ตั้งโห
ใช่ค่ะคล้ายๆใบตั้งโอแต่เล็กกว่าใบตั้งโอหน่อยหนึ่ง แต่แฉกจะน้อยกว่า
ค่ะ ก็กระตุ้นนะคะเส้นเลือดดำเส้นเลือดแดงนะคะกระตุ้นเส้นเลือดให้หมุนเวียนได้คล่องนะคะแล้วก็ชาเขียวนะคะช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายนะคะแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระนะจ๊ะแล้วก็ต้นหอมต้นหอมนี่คือบำรุงหัวใจเตยหอมค่ะขอโทษเตยหอมบำรุงหัวใจนะคะช่วยให้
เตยหอมค่ะ
เราไม่เหนื่อยง่ายนะคะต้นหอม
แต่น้ำเตยหอมเนี่ยนะคะดิฉันขอแนะนำค่ะว่าให้ท่าน
เลิศมาก
มันจะมีเตยสองเตยนะคะท่านผู้ชม
เตยอะไรคะ
เตยหอมกับเตยธรรมดาซึ่งไม่มีกลิ่นหอม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเตยหอมเนี่ยที่เขามาเอามาทำขนม
ค่ะ
หรือเอามาแบบว่า
ไหว้พระ
ไหว้พระส่วนเตยธรรมดาเนี่ยจะเป็นใบใหญ่ๆเตยหอมที่จะเป็นใบที่แบบเล็กๆเรียวๆสั้นๆ
เล็กๆใช่เล็กสั้น
แต่ถ้าเตยที่ไม่มีกลิ่นหอมจะเป็นใบใหญ่ๆแล้วก็ยาวๆ
ใหญ่ๆยาวใช่มันมีสองรูปแบบ
เพราะฉะนั้นใช่ต้องเลือกให้ถูกเตยนะคะ
ไม่ใครอันนี้ก็ได้นะอย่างนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะที่ใครที่หุงข้าวหอมมะลิแล้วหักใบเตยลงไปนะ
ใส่ใบเตยใช่
หอมและอร่อยมากจะทำให้คนกินข้าวได้มากขึ้น
แล้วก็ตะไคร้อีกหนึ่งอย่างเหมือนกัน
ใช่แต่ใครก็ลด
ตะไคร้ก็ซอยเป็นแว่นๆๆๆๆแล้วก็ใส่ไปในหม้อข้าวตอนหม้อข้าวแบบว่าดีดแล้วนะคะสุกเรียบร้อยแล้วในระหว่างว่ารอละอุเราก็โรยลงไปเลยแล้วก็ปิดฝาเอาไว้
ไข้หวัดได้ด้วย หอมมากรับรองมันจะปล่อยน้ำมัน
ใช่
ระเหยออกมา
น้ำมันหอมระเหยออกมาและทำให้เราเจริญอาหารด้วยค่ะ
ใช่นะคะสำหรับคนที่ผอมๆนะแต่คนที่ไม่ผอมก็อยากจะกินอร่อยก็ทานสบาย
อย่างเราสองคนคงทานไม่ได้อะค่ะ
ได้ทานได้ดิฉันทานได้ค่ะ
ก็ใหญ่พอแล้วนะคะตอนนี้
ใหญ่ใหญ่ก็อีก
ค่ะสมพรปากคุณได้พอนั้นเดี๋ยวนี้ค่ะ
ว้ายแล้วโอเคนะคะช่วงนี้ผ่านไปแล้วก็มาจบเจอกับช่วง
คลิปเป็นข่าวค่ะคลิปเป็นข่าวของการที่อย่างที่บอกนะคะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเวรกับกรรมการกระทำของบุคคลซึ่งจะทำร้ายกับ
คิดเป็นข่าวคิดเป็นข่าว
อีกบุคคลหนึ่งแต่ผลกรรม่เวรนั้นมันย้อนเข้าหาตัวคนกระทำเอง
แต
เราไปดูคลิปมาหาคลิปนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดกันค่ะ
ช่วงคิดเป็นข่าวสนับสนุนโดย น้องฝนครีมบิวตี้ฝนครีมครีมหน้าใสครีมหน้าเด้งต้องน้องฝนครีมบิวตี้
Придурок, что ли, ёбаный в рот нахуй.
Нормально кормит. Приехал автобус.
Oh, collared him.
Однажды утром ты проснешься и увидишь Европа Плюс чарт. Лучшие треки недели по версии Европы Плюс в твоем телевизоре. Голосуй на europaplus.ru.
Let's go right there. That's police. All right, she has been caught.
Are you okay?
Hey, fuckers!
Nice slide. Whoa!
Oh, go!
Of the two brands, the mall, and our hard work. So, in conclusion, I'm going to be taking you through the food court being the first stage. The second stage will be.
ค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม
ค่ะ
ในการที่เราจะทำร้ายใครเนี่ย หรือจะแกล้งเพื่อนเนี่ย คือการกระทำนั้นเนี่ย มันเป็นดาบสองคม มันเหมือนเวรกรรมติดจรวดนะคะ
ทุกอย่างแหละค่ะทุกอย่างมันมีถ้าคุณทำในสิ่งที่ไม่ดีสิ่งไม่ดีเหล่านั้นก็จะกลับมาหาคุณ
ใช่ ใช่ค่ะ เหมือนตอนนี้เพื่อนกำลังนอนอยู่บนเตียงชั้นสองเนี่ย เตียงสองชั้นแล้วเพื่อนนอนอยู่
แล้วก็ผลักขึ้นไป
แล้วเอาเท้าถีบเพื่อน
แล้วไปกระทับลงมาใส่หน้าตัวเอง
ใช่เท้าใส่หน้าตัวเอง
ง่อยไปเลย
และอีกคนหนึ่งกำลังจะ ขว้างหินหรือขว้างอะไรใส่พวกกลุ่มชุมนุม
กระจก กระจกหรืออะไรก็แค่ใส่หน้า
แล้วตัวเองใช่ อีกคนหนึ่งก็จะไปวิ่งไป เฟี้ยงเขาแล้วก็ลื่นเอง
อ่า
ทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบว่าเป็นการกระทำที่ไม่สมควร สวรรค์เขามีตาฟ้าเขามีใจค่ะ
ใช่
คนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีเนี่ย มันก็จะย้อนเข้าหาตัวคุณเอง ก็อยากจะฝากกันไว้นะคะ มันก็ทั้งขำทั้งฮาแต่ว่าการจะทำอะไรขอให้คิดหน้าคิดหลังให้ดีค่ะ ในเมื่อเขาเจ็บเป็นคุณเองก็ต้องเจ็บได้เหมือนกัน
ใช่ถูกต้องคุณทำอะไรลงไปที่ไม่ดีมันก็เป็นสิ่งไม่ดี
ย้อนกลับมาหาคุณเอง
ใช่แต่ถ้าทำสิ่งดีๆก็จะกลับสิ่งดีๆก็จะกลับ่มาเนาะไม่จะยากตรงไหนเลย
ใช ความดีนะคะ อยู่คงที่ค่ะ แต่ไม่ดีเนี่ย มันอยู่คงทน
แต่ส่วนใหญ่มันก็เป็นตลอดนะ
จริงนะคะ
อ๋อ
ความดีเนี่ยคือคงที่นะ ถึงคุณจะวิญญาณร่างคุณจะสูญดับสลายไปแล้ว แต่ความดีของคุณก็ยังอยู่คงที่
ก็ความดีก็ยังอยู่
และความชั่วความไม่ดีมันก็อยู่คงทน ถึงคุณจะดับไปแล้วคนก็ยังพูดตราหน้าคุณว่าไอ้คนที่มันไปที่มันตายไปแล้วเนี่ยมันชั่วอย่างคุณชั่วอย่างนี้
ใช่
มันอยู่กันทั้งสองอย่างแหละค่ะ อยู่ที่เราจะเลือกกระทำนะคะ ก็ฝากกันไว้นะคะ
ต้อง
ก่อนทำอะไรก็คิดก่อน ใช้สติในการคิดค่ะ
อ่ะ อ่ะช่วงนี้ก็เดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วก็ไปเจอกับช่วงของคุณแนนซี่นะคะ
พักเบรกสักครู่หนึ่ง ค่ะ ตอนนี้คุณแนนก็อารมณ์เสียแล้วก็จะฟาดหัวฟาดงานแล้วฝนตกแล้วด้วยค่ะ
คลังประวัติศาสตร์ของนางนะจ๊ะ
ใช่ ไปพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงคลังประวัติศาสตร์ไทย สนับสนุนโดยเบสบีชบังกะโล บริหารงานโดยคุณนัท พักที่ไหนไม่อุ่นใจเชิญมาพักที่เบสบีชบังกะโล
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็กลับมาแล้วของช่วงคุณแนนซี่คลังประวัติศาสตร์อ๋อ
ค่ะช่วงข่าวประวัติศาสตร์ค่ะ เมื่อวานเราเสนอโครงการในพระราชดำริในเรื่องของฝนหลวงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะอันนี้มาเลยเนี่ยฝนหลวงมาเลย
ฝนกำลังตกพอดีเลย
ฝนหลวงมาเลย
ทำรายการอยู่ฝนกำลังตกพอดีเลย
โอเคชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
ค่ะ วันนี้เราก็คือเสนอโครงการพระราชดำริที่เราเกิดเมื่อวานนี้เกี่ยวกับหญ้าแฝก
ค่ะหญ้าแฝกคืออะไร
ว่าความเป็นมาเป็นยังไง
อ่ะเล่าสิ
คุณรู้สึกหญ้าแฝกไหมคะ
รู้จักค่ะหญ้าแฝกค่ะแล้วก็ล่างมันจะลึกมากเพื่อยึด
ที่เป็น ค่ะ เพื่อยึดดิน
เขื่อนนะดินเอาไว้ไม่ให้มันทลายลงมา
ค่ะ ก็คือสิ่งที่ท่านนำหญ้าแฝกมาก็เพราะว่า
อุ้มน้ำไว้อ่ะ
ทรงตระหนักถึงการพังทลายของดินและการสูญเสียหน้าดินที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
พระองค์จึงทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชดำริให้การศึกษาหญ้าแฝก
ค่ะ
เพื่อนำมาใช้ในโครงการอนุรักษ์ดินและน้ำ
ค่ะ
รวมทั้งประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกมากมาย
ใช
ในปี
่
2534 นะคะ
ค่ะ
และในปัจจุบัน มีทั้งหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนกว่า 30 หน่วยงาน ที่เข้าร่วมดำเนินการในครั้งนี้
จ้า
เกี่ยวกับวิจัยเกี่ยวกับความสำคัญของหญ้าแฝก
ค่ะ
ว่าจะใช้ยังไง จากการศึกษาวิจัยของหญ้าแฝกนี้นะคะมีความก้าวหน้าเป็นอย่างดีทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยได้รับเกียรติการสัมมนาหญ้าแฝกนานาชาติ
ว่า
ขึ้นครั้งแรก
อ่าฮะ
ในปี 2539
ใช่พระองค์ท่านเก่งมากพระองค์ท่านเก่งมาก
ใช่ค่ะเพ ราะ คุณแฮมไปนึกถึงถ้าเกิดดินธรรมดานะคะแล้วฝนตกออกมา
มันก็ชนะน้ำหมดเลยช้าหมดเลยใช
มันก็จะช้าไปหมดเลยหน้าดินคือจะเสียอะไรหมดหลังจากที่ฝนหยุดและน้ำหมดไปมันก็คือแห้งแล้ง
่ อุ้ มทั้งน้ำไปด้วยแล้วก็อุ้มทั้งดินไปด้วยพอรากแก้วมันลึกมาก
ค่ะ แต่ถ้าเกิดเรามีหญ้าแฝกไว้ปลูกหน้าตรงนั้นน่ะ
มันก็จะอยู่นะใช่ใช่
รากออกมาจะยาวมากนะคะมันจะยึดหน้าดินไว้
ค่ะ
เหมือนตามเขื่อนต่างๆคือสังเกตใช่ไหมคะเขื่อนดินทั้งหลายอ่ะ
ค่ะเขาก็จะปลูกหญ้าแฝกไว้ใช่มันยึดเอาไว้ยึดหน้าดินไว้
เขาจะมีหญ้าแฝกไว้เพื่อจะยึดหน้าดินไว้ และยังไม่หยุดนะคะโครงการของท่านคือพัฒนาไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็มีการสัมมนาครั้งที่2อีก ในปี 2543 ที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
และครั้งที่3ก็มีจัดสัมมนาเรื่องหญ้าแฝกอีกครั้งหนึ่งที่ประเทศจีน
ค่ะ
ในปี 2547
ค่ะ
ก็คือเรื่องเล็กน้อยเกี่ยวกับหญ้าแฝกและโครงการในพระราชดำริของพระองค์อีกหนึ่งเรื่อง
อ่าค่ะ
และพรุ่งนี้เราจะเสนอเรื่องเกี่ยวกับ แก้มลิง
อ๋อแก้มลิงอุ้มน้ำไว้ไม่ให้น้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ว่าแก้มลิงคืออะไร เพื่อประโยชน์อะไรบ้างของแก้มลิง
ค่ะ มีประโยชน์อะไรบ้างทำยังไงแบบไหนบ้างแล้วทุกคนบอกแก้มลิงอมอะไรไว้แต่จริงๆไม่ใช่
ใช่ค่ะ ไม่ บางคนบอกว่าแก้มลิง
ไม่ใช่ แก้มลิงคืออะไรใช่
คืออะไรทำอะไรประโยชน์อะไร
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ต้องมา
มีโครงการได้ยังไงใช่ค่ะ
ค่ะพรุ่งนี้ต้องมาติดตามกันนะคะกับช่วงคลังประวัติศาสตร์นะคะกับโครงการพระราชดำริของพระองค์ท่านนะคะแล้วช่วงนี้คุณแนนต้องขอลาไปก่อน
ค่ะ โครงการ ค่ะ ค่ะ
จะเจอกันใหม่ในพรุ่งนี้เทปหน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เบสบีชบังกะโล บริการประทับใจราคาเบาสบาย สำรองห้องพักได้ที่ 0927907502 บริหารงานโดยคุณนัท พักที่ไหนไม่อุ่นใจ ขอเชิญมาพักที่เบสบีชบังกะโล
ค่ะก็ผ่านพ้นกันไปนะคะกับช่วงทางประวัติศาสตร์ของคุณแนนนะคะ ซึ่งมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับชนรุ่นหลังนะคะ ได้รู้ถึงโครงการของพระองค์ท่านนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ และก็เรื่องราวต่างๆ ในพระราชประวัติขององค์พระมหากษัตริย์ไทยของเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะ การก็อยากจะฝากท่านผู้ชมนะคะ ทุกท่านว่าขณะนี้ประเทศของเราเนี่ยกำลังเข้าสู่ช่วงฤดูฝนแล้วนะคะ อย่างเต็มตัวนะคะ รอที่จะทางกรมอุตุประกาศอย่างแน่ชัดอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านรักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ รักษาสุขภาพด้วย ก็พยายามทานน้ำดื่มน้ำอุ่น และก็ดื่มน้ำที่สะอาด พักผ่อนให้เพียงพอ ถ้ารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวก็หายาทานดักไว้ก่อนนะคะ
ก็เพราะเทปสุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะออกมาเตือนนะคะ ตอนนี้มันมี โรคแปลกประหลาดมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะโรคนอนดึก
อ๋อใช่ค่ะ ใช่
โรคนอนดึกนะคะทำให้ตานี่ตาเบี้ยวปากเบี้ยว เป็นโรคที่ทรมานมากเลยนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นรู้สึกว่าเริ่มจะเป็นเยอะและแพร่ระบาด เพราะว่าเริ่มจากความเครียด แล้วก็นอนดึกพักผ่อนไม่เพียงพอติดต่อกันอยู่2-3 อาทิตย์ เด็กคนเดียวก็เลยปากเบี้ยว แล้วก็ คิ้วเบี้ยวตาเนี่ยหลับตกมาข้างหนึ่งซึ่งน่ากลัวเขาบอกว่าดูแล้วธรรมดาไม่ธรรมดานะคะมันน่ากลัวเพราะว่ารู้สึกว่าจะเส้นเกี่ยวกับเส้นประสาท
ตาตก ค่ะ ค่ะ
ก็ออกมาเตือนกันนิดนึงกินอิ่มนอนหลับสบายใจโอเคกว่านะอะไรที่มันเครียดๆก็อย่าไปคิดมันทำวันนี้ให้ดีที่สุดเท่านั้นจบแล้ว
ความหวังของเราคือวันพรุ่งนี้ค่ะ
ถูกต้องแล้ววันพรุ่งนี้ก็ทำใหม่
ค่ะ ความหวังของเราคือวันต่อๆไปอีกเรื่อยๆนะคะ
เท่านั้นเอง ถ้าเราทำดีวันนี้พรุ่งนี้ก็ต้องทำดีอีกมันก็จะดีไปเรื่อย
ใช่ เรื่องทุกวันนี้นอนตื่นมาก็ขอให้ลืมไปแล้วเริ่มต้นใหม่กับชีวิตใหม่ของเราในวันใหม่
ๆเริ่มไป ใช่ แล้วเวลาคุณเจอปัญหาทำยังไงอะ
ถ้าดิฉันเจอปัญหาหรือมีปัญหาดิฉันก็อย่างที่บอกดิฉันก็จะเคลียร์เลยให้จบวันนี้
เวลาคุณเจอปัญหา
แล้วก็จะเริ่มมันใหม่โดยที่เราจะไม่มีปัญหาเรื่องเก่าเข้ามาคาราคาซังอีก
ใช่เราต้องแยกแยะนิดนึงนะคะแล้วชีวิตจะมีความสุขมากมาย
เพราะว่าชีวิตคนเรานั้นคือเหมือนเขียนบริการที่การบอกว่ามีแต่เดินหน้า เราไม่สามารถที่จะย้อนหลังหรือถอยหลังกลับไปแก้ไขสิ่งที่มันผ่านผิดพลาดไปเลยผ่านมาแล้ว
ใช่ มันย้อนไม่ได้มันย้อนไม่ได้
สิ่งผิดพลาดให้เป็นครูสอนใจสอนตัวเราดีกว่าค่ะ
และสุดท้ายนี้นะจ๊ะขอขอบคุณนะคะที่ติดตามชมรายการกันมาโดยตลอดเรายังรอคอมเมนต์ของคุณอยู่นะคะ
ค่ะและวันนี้ดิฉันการนะคะกับคุณแคมเบลคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะก่อนจากกันขอขอบคุณนะคะช่างผมแบงค์บิวตี้ค่ะ
แบงค์บิวตี้
ค่ะและก็
<laughs> ฉันแต่งหน้าล่ะ
ช่างแต่งหน้าก็ท็อตบาร์เบอร์ค่ะ
ไม่ <laughs> ใช่โรงพยาบาลตำรวจเหรอ
ไม่ใช่ค่ะนั่นของ เดี๋ยวคุณเบลก็ ใช้บริการบ่อยสิคะ
<laughs> ไม่เข้าไปช่วยเสริมเขาเสริมสวย
แหมเห็นที่ฉันไม่ได้ทำผมเหมือนหมอพรทิพย์หน่อยแหมฉันไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจ
ก็ยังงงทรงผมอยู่อ้าวเหอะเดี๋ยวเสียไอ้นานเกิน
ค่ะก็พบกันใหม่เทปหน้านะคะเทปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ